ช่วงวาไรตี้อาทิตย์นี้ผมและลูกๆจะมาเปิดครัวสอนทำอาหารง่ายๆในบ้าน จะอลหม่านกันขนาดไหนไปดูกันเลยครับใน DADDY'S KITCHEN
ดาด้าสอนหนูทำอาหารหน่อยค่ะ
แก้ว ทำอะไรอยู่คะลูก
เขียนสูตรเบเกิลค่ะ
เบเกิลเหรอหนูอยากจะทำเหรอ
แม่อยากกินค่ะ
แม่อยากทาน โอเคแล้ว ให้สอนไหมล่ะ
ได้ค่ะ
เอาแบบไหนครับ
Blueberry cream cheese ค่ะ
อันนี้แม่กินหรือว่าหนูกินนะ
สองคน
สองคนเลยเหรอโอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้เราไปทำบลูเบอรี่เบเกิลกันครับ
ตอนนี้ของก็ครบหมดแล้วค่ะทำอะไรต่อคะ
โอเคเราต้องปลุกพูลิชก่อนเพราะมันอยู่ตู้เย็นมาคืนหนึ่งพูลิชมันก็คือ ยีสต์ที่เราเลี้ยงเอาไว้ใช่ไหมคะใส่น้ำใส่แป้งแล้วก็ใส่ยีสต์ลงไป ก็สัดส่วนนี้ก็แล้วแต่ปริมาณสูตรที่เราทำ วิธีการก็คือเดี๋ยวเราเอาน้ำสะอาดหรือน้ำดื่มนะเราใช้200กรัมใช่ไหมก็คือ200มิลแล้วหนูก็เทพูลิสใส่นี่ให้หมดเลยนะเทไปเลย แล้วก็ได้จะหยิบยูดานิคือแป้งต้มที่เราต้มเอาไว้แล้ว
ทำไมเราถึงต้องมีแป้งต้มด้วยคะ
ถ้าเราใช้แป้งต้มผสมไปในขนมปังมันจะช่วยให้ขนมปังเรามันนุ่มขึ้น เดี๋ยวเราจะเพิ่ม พลังงานให้ยีสต์นะนิดนึงนะได้มีน้ำตาลมะพร้าวของ Happy Made หอมมากเลย ฝากหนูคนให้หน่อยนะคะ
น้ำตาลมันช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
คือยีสต์เนี่ยมันกินน้ำตาลเป็นอาหารเราก็จะน้ำตาลที่มีความหอมไปให้มันกินมันจะได้ตื่นเร็วๆแล้วแป้งเราจะได้ฟูเร็วๆแล้วก็อีกอย่างน้ำตาลมะพร้าวเวลาเอาไปอบเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะนวดแป้งนะครับเพราะนั้นเราใช้เครื่องนวด พอแป้งมันเริ่มเข้ากันนิดนึงแล้วใช่ไหมครับเราก็ใส่ ของเหลวที่เหลือลงไป นี่ครับแล้วก็ปล่อยให้มันนวดไปประมาณสัก15นาทีหรือ20นาทีครับแป้งเสร็จแล้ววิธีเช็คก็คือหยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วเช็คว่ามันจะไม่ขาดเพราะว่าถ้าขาดแสดงว่าแป้งเนี่ยเวลาอบมามันจะแข็งแม่ไม่ชอบย่าก็ไม่ชอบย่าบอกเคี้ยวไม่ได้เนี่ยเราต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ขั้นตอนต่อไปจะใส่ธัญพืชต่างๆเราจะใส่ไปตอนนี้ตอนที่แป้งเนี่ยมีความนุ่มเหนียวแล้ว อันนี้คืองาม่อนนะครับใส่ตามชอบเลยนะ แป้งเราเนียนสวยแล้วทีนี้เราจะปล่อยให้มันขึ้นฟูในกระมังนี้ก็ได้นะ
ทิ้งไว้นานขนาดไหนคะ
ก็ประมาณ4 ชั่วโมงก็น่าจะได้ถ้าอุณหภูมิประมาณแบบบ้านเรานี่นะเอาไว้อย่างนี้
แค่นี้มันเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเอามาแบ่งตัดแบ่งแล้วก็ปั้น สูตรนี้เราได้ประมาณ12 ก้อนนะเดี๋ยวด้าจะ ตัดอย่างนี้ น่าจะให้หนูเป็นคนปั้นเป็นก้อนกลมๆนะ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาขนมปังเนี่ยที่เราชั่งน้ำหนักเอาไว้แล้วเนี่ย เอามาเชฟเป็นรูปทรงเบเกิลนะ คิดว่าไหวไหมครับ
ไหวค่ะ
สบายมากอย่างกับปั้นดินน้ำมันเลย โอเคเราเชฟกันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้มัน final proof ครั้งสุดท้ายประมาณสัก 15-20 นาทีมันจะฟูขึ้นมาระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมเป็นครีมชีสผสมกับบลูเบอร์รี่แยมโอเคไหม
DADDY'S KITCHEN
ไม่มีอะไรมากเลยมีแค่ ครีมชีสมีมะนาวนิดหน่อยแล้วก็แยมบลูเบอร์รี่นะแล้วก็ใส่ไทม์นี่ดูเด็ดใบไทม์ให้ได้หน่อยเอามาแต่ใบๆอย่างนี้นะ แล้วก็ไว้บนเขียงนี้ก็ได้ พอครีมชีสเราได้ปุ๊บเราก็เอาไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะแป้งเราขึ้นเสร็จปุ๊บเราจะเอาแป้งเนี่ยไปต้มก่อนต้มเสร็จก็จะเข้าไปอบนั่นคือเสน่ห์ของเบเกิลคือตัวแป้งมันจะกรอบแต่ว่าข้างในเนี่ยจะนุ่มๆหนึบๆ มาแล้วโอเค ต้มเสร็จแล้วค่ะ ก็ต้มเสร็จปุ๊บเราควรเข้าอบเลยนะประมาณไฟ200เซลเซียสขนาดหนาขนาดนี้น่าจะสักประมาณสัก40 นาที45 นาทีนะแล้วแต่เตาอบของบ้านเราด้วยเนาะ ไปอบกันดีกว่า ปึ๊บ ครับระหว่างที่เรารอเบเกิลอบอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดู Cooking Trick ของสัปดาห์นี้กันครับว่า เรามีอะไรมาฝากครับ
ขนมปังเบเกิลต่างจากขนมปังทั่วไปก็ต้องนำไปต้มก่อนจะอบ ซึ่งขั้นตอนนี้จะทำให้เบเกิลมีเนื้อสัมผัสที่ไม่เหมือนใคร แล้วทำไมต้องนำไปต้มก่อนจะอบ Cooking Trick วันนี้จะมาเฉลยให้ฟังค่ะ ก่อนต้มแป้งโดสามารถใส่น้ำผึ้งเพื่อเพิ่มรสชาติทำให้ผิวด้านนอกสีสวยขึ้นอีกด้วยค่ะ ใส่แป้งโดลงไปในน้ำร้อนที่ไม่เดือด ต้มด้านละ1 นาที วิธีนี้ช่วยย่นระยะเวลาการอบลงไปได้ด้วยค่ะ การนำแป้งโดไปต้มก่อนอบ จะช่วยเพิ่มความวาว เหนียว เนื้อหนึบขึ้น เพราะการต้มจะทำให้ผิวด้านนอกตึงขึ้น ทำให้ความชื้นของแป้งด้านในออกมาไม่ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือ Cooking Trick เกี่ยวกับเบเกิล ครั้งหน้ามีทริคอะไรดีมาฝากอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ
Daddy's Kitchen. เสร็จหรือยังคะด้า
เสร็จแล้วจ้า กำลังหอมเลย ระวังร้อนนะครับ นี่เบเกิลเมื่อกี้อบไป 40 นาทีเป๊ะเลย หอมไหม
หอม
หอมเนาะ โอเคเดี๋ยวย้ายไปผึ่งให้มันเย็นก่อน หายร้อนแล้วเกล ชิมเลยไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราผ่าครึ่งก่อนนะ กัดคำใหญ่ๆนะ อุ้ย อ้าว น่าทานมากเลย
หนูเอาไปให้หม่าม้ากับพี่พิงกินกันนะคะ
ค่ะ โอเค ทำใหม่ก็ได้ ครับถ้าใครอยากทานเบเกิลรสบลูเบอรี่กับครีมชีสนะครับก็เอาสูตรนี้ไปลองทำดูได้เลยครับไม่ยากครับส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ครับโชว์รูมฮูสสาขาพระราม 9นะครับที่ให้เรามาใช้ครัวสวยๆในวันนี้ถ้าใครอยากได้ไอเดียนะครับตกแต่งห้องครัว แวะมาที่นี่ครับรับรองครับได้ไอเดียกลับไปแน่นอนครับครับและในครั้งหน้านะครับใน DADDY'S KITCHEN ครับเราจะมาทำอะไรกันอีกครับอย่าลืมติดตามนะครับ